สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกับผมนาย Feeling Rock กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะฮะมาในเกม World of Tanks นะฮะออกเสียงอีกรอบหนึ่ง World of Tanks นะฮะ <laughs> ครับผมเกมนี้เป็นเกมแนวเกี่ยวกับรถถังนะฮะยิงอย่างเดียวยิงให้สะบัดหน้าให้ตั้งกันเลยนะฮะซึ่งเกมนี้ผมก็เพิ่งฝึกเล่นด้วยนะครับผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะใครแนะนำอะไรก็ได้ก็แนะนำได้นะครับผมเพราะว่าเพิ่งเล่นจริงฮะเกมนี้เพิ่งไปลองเล่นเมื่อวานเองโดนยิงตายเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ <laughs> วันนี้ฮะเดี๋ยวจะลองมาเล่นดูว่าเกมนี้มันสนุกแค่ไหนนะถ้าใครอยากเล่นก็ ลองไปเล่นกันได้นะผมลิงก์มีทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับผมอยากให้ทุกคนลองคลิกเข้าไปดูก่อนได้นะฮะไม่เล่นไม่เป็นไรลองคลิกเข้าไปดูก่อนนะอาจจะติดใจก็ได้นะครับผม มาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเกมนี้มันจะสนุกแค่ไหนนะฮะ นี่ผมไปเลือกถังจิ๋วนะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวจะมาดูฮะมันเล่นเกี่ยวกับการยึดธงเปล่าวะนะผมไม่ค่อยรู้ระบบเกมนี้เท่าไหร่นะฮะเพิ่งอยากจะลองเล่นดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเกมนี้มันแค่ไหน ลองดูฮะ มา จะเริ่มรบแล้วนะฮะ10 วินับถอยหลังเลย เกมนี้มีอะไรมากยิงให้รถถังอีกฝ่ายหนึ่งแพ้แล้วก็หรือจะเราจะไปยึดธงเขาก็ได้นะธงเขาคือสีแดงนะฮะมันสามารถหลบซ่อนตามต้นไม้ในการพรางตัวก็ได้แต่ผมยังไม่รู้คุณภาพของรถแต่ละคันมันเท่าไหร่มาก
ไปกันเลย
นะฮะ นี่แค่ปืนดูนะฮะ ผมเป็นรถถังจิ๋ว เดี๋ยวจะดูฮะว่า <laughs> จะไปยังไงเพราะเราเป็นสายเล็กเราต้องบวกใช่ไหมส่วนสายใหญ่ให้เขาเราหลอบอยู่ที่ฐาน และสายใหญ่ดิผมบอกเลยแม่งอืดมากนะฮะ เบียดกันเองแล้วไปเบียดทำไมทางขวาวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่ายิงกันเฮ้ยไอ้สอง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวกูยิงโดนมันยิงอีก มึงมาเบียดกูทำหอยอะไรเนี่ยไอ้บ้า
ตีนตะขาบถูกจริง
เอ้า ไอ้สัตว์
มันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยก็กวนนะยิงใส่พวกเดียวกัน เดี๋ยวมึงโดนแบนเลยสัตว์ กวนตีนแน่ฮะเนี่ย ตีตะขาบพังเลยเห็นไหมฮะ เหลืองเลยตีตะขาบผม เอาซุ่มอยู่ในป่านี่ดีกว่า นู่นนะเห็นไกลๆสัตว์อุ้ยเอาเหี้ยโดนแล้วกูอุ้ยอุ้ยไอสัตว์เอ้ยถอยถอยถอยทับถอยทับ <laughs> ถอยทับกูไม่อยู่แล้ว ไอ้ห่าแม่งยิงโดนเข้ามาจังๆเลยอะ กระสุนแม่งแรงจริงฮะ เย้พวกเราจัดการไปหนึ่งแล้วฮะ ลองยิงมั่วๆดิ โดนไหมไม่โดนหรอกมันอยู่หลังหิน เราเล่นดูฮะ โอ้ยสัตว์เยอะชิบหายถอยเลยถอยถอยถอยด่วนๆถอยถอย กูถอยเลย เยอะเกิน มันจะไปสู้มึงได้บ้าไปสอง มีพวกมาอยู่ฮะ ไต่เขาได้ไหมวะ ไต่เฉียงๆอะ ไม่ได้วะเฮ้ยเหมือนจะได้หรือไม่ได้วะ ไม่ได้ฮะ ไต่เฉียงไม่ได้ ขอยิงกันกูมานั่งไต่เขาเลยเลือดก็จะตายแล้ว47โอ้ชีวิต มันซ่อมยังไงนะผมซ่อมไม่เป็นซะด้วยใครรู้ปุ่มไหนก็ช่วยแนะนำด้วยนะฮะ เดี๋ยวแม่งเอาแน่ ตอนนี้พวกเราตายเท่ากันแล้วฮะตาย3เหมือนกัน ไม่อยากบุกเข้าไปฮะถ้ายิงปืนไม่ค่อยเป็น เฮ้ย เฮ้ยแม่งเอาว่ะเฮ้ยพวกเราเอาว่ะ ไม่ธรรมดาโหตายกันเป็นแถบฮะกูยังยิงใครไม่ตายสักคนเลย <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็นถ้ามันเพิ่งฝึกเล่นท่านเด็กใหม่เด็กใหม่ เดี๋ยวมาลองดูกัน เสียงปืนมันดังมาเป็นกระใสกระใส ผมพวกเราฆ่ามันได้เยอะกว่านะฮะตอนนี้ ดูกันว่าจะไงต่อ เฮ้ยเจอแล้วเป้าหมายทางขวา ไหนวะเป้าหมาย นู่นทางซ้ายนี่ว่ะ อุ้ยเอาชนหินอีกกู เรียบร้อยเรียบร้อยเหลือ 5% แล้วน่ะ เรียบร้อย ทำไมทีเรามันเก่งจังวะ มีกูคนเดียวใช่ไหมที่ไม่เก่งเนี่ย ไป โหผมตีตะขาบแตกตั้งแต่เริ่มเกมอะฮะ แหม เอาละเว้ยเห็นแล้วเว้ย เตรียมตัวไอ้สองไอ้หาวยิงปาดหน้าเดี๋ยวกูตกใจ อุ้ยอุ้ยพวกเราโดนว่ะพวกเราโดนว่ะเอาว่ะ พวกเราตายปะวะไม่ตาย 9% ฮะแต่มันตายเรียบร้อยไปอีกหนึ่งโอ้โหดับเป็น ระนาวเลยนะฮะ โหตรงนี้มันแดนพวกเราแล้วนี่ว่ะ เข้าอุโมงค์ได้ปะวะ โน่นน่าอยู่ฝั่งโน้นอีก โอ้โหโอ้โหยิงกันเพลินละมึง เรื่องบันเทิงจิต ชีวิตแจ่มใสละงานเนี้ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนถ้ามันอยู่เยอะเราก็ไม่อยากไปฮะจะเสียเปรียบ บุกเดี่ยวก็เจียวเรืองแสงอย่างงี้ เดี๋ยวมีเฮฮะเออเฮ้อ ขึ้นได้ปะวะ ทางนี้ไม่น่าได้นะฮะ เฮ้ยเสียงอะไรฟิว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  ปาดหน้าไปมาฮะ เฮ้ยนี่กูเข้ามาในศัตรูเยอะไปปะวะ เลือดลิ่งเหลือน้อยอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยตก <laughs> ด้านซ้ายมือเราฮะ เอาละเว้ย เห็นพวกแม่งแล้วแต่ยิงไม่ได้ วิถียังไม่พอครับ เอาละเอาละไอ้สอง เตรียมตัวยิง ไม่ได้ฮะเราอยู่ที่หน้ามันงัดหน้ากันไปเป้ายิงลงกดลงไปได้นะฮะ มีสองคันละไป มีสองก็ต้องอ้าวเฮ้ยมันตายเฮ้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 ยเจอแล้วเจอแล้วพ่อมึงมาแล้ว โอ้ โดนล้อปะเนี่ยกู เราอยู่ข้างล่างได้เปรียบอยู่ข้างบนนะครับไม่อยู่ข้างบนแล้วได้เปรียบเพราะเป้ามันงัดทิ่มหน้าลงไปไม่ได้นะแต่เป้ามันงัดหน้าขึ้นมาได้ เอาไงเดี๋ยวยิงกูไม่ได้เดี๋ยวสัตว์หินบางอยู่โถ เฮ้ยยิงไปแล้วพวกเราปัดจัดไปหนึ่งดอก กูช่วยอะไรไม่ได้เลยเพราะพื้นที่ที่เราอยู่มันอ้าว ตายซะแล้วเพื่อนกูกำลังชื่นชมในผลงานเลย เดี๋ยวไปต่อเว้ยไปต่อ เฮ้ยได้ปะวะ ยิงไม่ได้ฮะ นาทีนี้ยิงได้แล้วไม่โดนไอสัตว์ เอาดิไม่โดนอีกเหรออุ้ย
รีบหนีเร็วเราสู้ไม่ไหวแล้ว
โดนเต็มๆเลย <laughs> ดีพ่อมึงสิกูตายแล้ว <laughs> โอ้โห เอ้ยถือว่าอ่อนหัดอยู่นะฮะ หงายท้องเลย <laughs> โอ้ยชีวิต เดี๋ยวต่อไปเราไปเล่นคันอื่นบ้างนะฮะเฮ้ย พวกเรายิงซะเรียบเลย ตอนนี้เน้นเพื่อนฮะไม่เน้นตัวเรา นี่พวกเราก็เฝ้าฐานหนึ่งคันนะฮะ อยากได้ที่มันเป็นรถถังรัวๆยิงปังปังปังงี้มันรถถังอะไรวะ เฮ้ยมาแล้วศัตรูมาแล้วเว้ย นี่ซุ่มอยู่อีกหนึ่ง โอ้โห เริ่มเห็นศัตรูแล้วฮะ เฮ้ยเหมือนเราจะเข้ามายึดฐานได้ว่ะ เดี๋ยวดูฮะเพื่อจะเข้ายึดฐานยังไงเดี๋ยวดู นะฮะ เข้ายึดไงฮะ ดูฮะ จะรอดไหมนาทีนี้เข้ายึดฐานแล้ว เหยียบเข้าวงขาวเหยียบเข้าวงขาวไปสิชวาบเรียบร้อยฮะ ยังไงต่อรอเปอร์เซ็นต์สีเขียวข้างบนนะฮะให้ขึ้นเต็ม นะเท่ากับเราชนะไม่ต้องไปต้องยิงเลยก็ได้ โหพวกคุณจอดโล่งไปเปล่า ต้นไม้หน่อยไหม ต้นไม้หินอะอะไรก็หลบไปก่อน เหลือ3ลำฮะอุ้ยอุ้ยเหมือนจะเห็นศัตรูไกลๆโหอยู่นู่นนะอยู่กับพวกเราอีกตัวหนึ่งฮะ นี่อยู่ตรงนี้ฮะตัวหนึ่งอันนั้นก็ยิงโอ้โหเฮียแม่งมา2 2 1ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้เพื่อนถ่วงเวลาไว้ให้เพื่อนเรายึดฐานให้เสร็จเดี๋ยวมันก็แพ้แล้วเนี่ยมันจะเป็นต้องยิงสู้กับมันเลย อยู่ข้างบนเพราะรู้ไงก็ยิงไม่โดน นี่มันตั้งเป้ารอเลยฮะ โหมาสองงี้เสร็จแน่นอนฮะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เอาเหอะพวกมันดับไปอีกแล้วหนึ่ง มาพวกมันหรือพวกกูวะ พวกมันนะฮะ มั้งนะ เหลือ3-3เท่ากันแล้วฮะ มาวัดใจกันไปเลยนะใครจะอยู่รอด ผมว่าเพื่อนเราคงจะชนะมาแล้วเว้ยไอ้สอง เอาละเว้ยเออเหอะเรียบร้อย
วงแหวนป้อมเสียหายเราหมุนมันแทบไม่ได้
วงแหวนป๊อปเสียหาย หมุนแทบไม่ได้หมุนไม่ได้แหละเอาไอ้ 4%ไปก่อนดิ
เราเสียตีนต่างๆไปข้างหนึ่งแล้วเราขยับไม่ได้
โหเรียบร้อยอะ แหมน่าจะเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กไปก่อนนะฮะอย่างน้อยก็ไม่เป็นไรฮะยังไงชนะแน่นอนฮะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เรายึดฐานได้นี่ โอเคแน่นอนฮะอยู่ที่2อยู่ไหนยิงหนึ่งของพวกมัน แล้วก็ชนะแล้วฮะ แต่ว่าพวกเราหนึ่งตัวนี้ มันนอนหลบอยู่ในป่านะฮะ แอบได้เนียนมาก โอ้เสียงดังแล้วฮะโอ้โหขอยึดตามรับรองไม่ทันแน่นอน ชนะแล้ว เยี่ย ชนะใสๆไข่ไม่เหม็นด้วยนะฮะ โหชนะยังดังที่กูตายนะฮะ <laughs> สุดยอด มาฮะเมื่อกี้เราเล่นรถถังเล็กไปแล้วใช่ไหมฮะคราวนี้เราจะลองเล่นรถถังใหญ่ดูบ้างดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ มันคืออะไรพวกบวกทั้งหลายนี้ผมไม่รู้ อัพปะเหมือนอัพเกรดอะไรงี้ปะวะเหมือนพวกเกมแรกอะไรเงี้ยมันจะแบบอัพเกรดได้นะไม่รู้กูมั่วเอา <laughs> โอเคฮะมาลองดูเลยนะฮะเล่นแบบไม่รู้เรื่องนี่แหละนะเล่นแบบโง่ๆเลยฮะใครจะด่าเราช่างเขาเป็นไรนะฮะเดี๋ยวดูฮะว่าเล่นรถถังใหญ่อะไรอย่างงี้จะเป็นยังไง รอมันเข้า นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะท่านผู้ชมฮะที่เล่นเกมออนไลน์ในรู้เปล่าวะไม่แน่ใจนะที่เล่นในเซิร์ฟ อัพขึ้น YouTube ด้วยนะฮะอาจจะเป็นครั้งแรกเปล่าวะที่ผมเล่นออนไลน์นะคือเป็นเกม World of Tanks นี่แหละนะ ลองดูฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอมันเข้าก่อน เดี๋ยวต้องดูเพราะเกมนี้ผมบอกค่อนข้างมันนะฮะมันตรงที่ว่ากูโดนยิงนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ฮะลองดูฮะถ้าเราเล่นเป็นทีมได้เนี่ยมันก็เหมือน ทีมเวิร์กอะนะฮะเล่นด้วยกันมันก็แบบตั้งแผนตั้งอะไรกันได้แต่ยี่ผมเล่นคนเดียวนะไม่มีทีมลองมาเล่นขำๆดูนะเกมนี้นะฮะ ลองจัดดูนะสำหรับใครที่รออามงอาม่า3เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะฮะอันนี้เรามายิงกันแบบคลายเครียดนะฮะยิงกันชิวๆในเกมนี้ดูสักเกมหนึ่ง นะว่ามันเป็นยังไง มาคราวนี้พี่ได้เป็นรถถังใหญ่นะเว้ยน้องเดี๋ยวเจอกันในสอง ให้กดปุ่ม F1 หากต้องการคำแนะนำวะ โหลดนานอยู่ฮะรอเพื่อน มาแล้วเว้ยโอ้โหรถถังใหญ่ใจต้องนิ่งฮะ ดูนะพวกเราเต็มขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวจะดูว่าเหลือน้อยแค่ไหน วันนี้เราเห็นฐานมันแล้วเนี่ย
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
ขึ้นขบวนแล้วโอ้โห เอาแล้วเฮ้ย ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้วหาที่หลบก่อนเลยฮะ แหมไอ้สอง ต้นไม้นี่เหยียบล้มละเลระนาดฮะเฮ้ย เดี๋ยวลองยิงอัดบ้านดิ โอ้ รถถังใหญ่มัน reload ช้านะฮะแต่รู้สึกว่าจะแรงมั้ง นะ มั้งนะฮะแค่มั้งนะฮะแต่ไม่รู้แรงจริงหรือเปล่า ขึ้นไหวไหมเนี่ยรถกู ลองดูฮะ แอบซุ่มในป่าก่อนเนียนๆไม่มันเห็นฮะ นี่ไม่เห็นกูใช่ไหม นี่กูซุ่มแล้วนะเนี่ย ไหนเจอปืนรถถังปืนกลนี่กูหงายท้องแน่นะผมมันยิงได้ไวมากนั่นไงนั่นไงเห็นละ เห็นละเห็นไกลๆละ เห็นละนี่ซูมละซูมกล้อง sniper เลยกู ยังไงก็ยิงไม่ได้ฮะ เพราะว่าหน้าเรายังงัดลงไม่ได้ต้องให้หน้าเรางัดลงแต่ก็อันตรายฮะถ้าให้หน้าเรางัดลง ต้องออกหน้าไปเยอะ ต้องทิ่มหน้าลงหน่อยฮะ ต้องลองเสียงพวกพ้องดูฮะ ยิงไปแล้วหนึ่งดอกโอ้โหไอสัตว์อยู่เฉยไม่รู้สึกไม่รู้สายิงไปอีกดอกหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยเยี่ย ใครทำมันตายว่าไม่ใช่กูแน่นอนไอสัตว์โดนลัด <laughs> เราแค่ช่วยนะฮะให้มันกระสุนมันแรงขึ้น มึงยิงกันเก่งจังวะ กูถอยหลังก่อนเราเป็นตัวใหญ่เราต้องอยู่หลังๆนะฮะให้ตัวจิ๋วๆเขาบุกหน้าไป เราคอยหลอยนะฮะแต่โดนเขาหลอยไปแล้ว แต่เรารอลาด <laughs> ไอพวกเราเหลือเยอะกว่าเว้ยเฮ้ยพวกเราเหลือเยอะกว่าเว้ย เอาเด้เอาเด้งานนี้ชนะแน่นอนฮะ ชนะใสๆหน้าเหมือนไข่หมา เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวซูมเป็น sniper เลยกู เฮ้ยไหนวะตื้นมาละตื้นมาละ นั่นไงทางขวา ทางขวาทางขวา ไอ้สองเราทางขวา เฮ้ยไอ้สองมึงดูด้วยไอ้สัตว์ ไปไหนแล้วหายไปแล้วเหรอมึงหายไวเนาะ ไอชิบหายโผล่หน้าแป๊บเดียวไปซะละชีวิตมึง เดี๋ยวยังไม่ตายตายยัง นี่ก็ยิงอัดบ้านจังเลย เดี๋ยวเมื่อไหร่ระบบเกมนี้จะมีระบบแบบเขาเรียกกระสุนติดตามนะฮะ <laughs> เพลินเลยมึงถ้าจะมีกระสุนอย่างงี้ เอาละเว้ย ไอ้สัตว์อย่ายื่นหน้าไปเยอะฮะเดี๋ยวตาย เกมนี้แม่งปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะฮะยื่นหน้าไปไม่ถึงนาทีหงายท้องนะฮะ เกมนี้เราเล่นไวเราซุ่มๆอยู่อย่างนี้ดีกว่า รอหลอยยิงไกลๆนะฮะ มันบุกเรายิงเราได้เปรียบเนี่ย ตั้งฐานรอมาเลย โอ้โห ร่วงกันเป็นก้อนเลยนะฮะ มาเด็กมาเด็กกูรออยู่เนี่ย กูรอหลอยอยู่เนี่ย <laughs> ไปไหนหมดวะ ตอนนี้ตีเนียนนะฮะต่างคนต่างตีเนียน เฮ้ยยิงใครอ่ะ นายพบศัตรูเหรอหนึ่งนายยิงเล่น มันยิงใครอ่ะ ผมตาดีกันเนาะ อยากเป็นคนเข้าไปยึดฐานจังเลยฮะ โหเหลือแค่4ฮะพวกมัน เอาละเว้ยได้เวลาบุกกูแล้วพวกมันเหลือน้อยละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเห็นไกลๆเห็นไกลๆกลับก่อนกลับก่อน รถไม่ไหว เห็นแล้วฮะ 11% เราจะเป็นผู้ซ้ำเติม มา อ้าว หายอีกแล้ว ยิงอัดไปก่อน นี่โดนบ้านฮะ อยู่ไหนล่ะออกมาสิพวกคุณ ซุ่มอยู่ในป่าเนี่ยรอบุกฐานอย่างเดียวใช่ไหม เรียบร้อยแล้วฮะขึ้น 0% ไปแล้ว โอ้โหทีมเรานี่เก่งจริงนะฮะ ไป โอ้โหพวกคุณ คุณนึกว่าขับรถไถ มันยังอื่นฮะ ไป ทดสอบระบบลูกกระสุนนะฮะ เอาละฮะผมจะเป็นคนเข้าไปบุกยึดฐานมันอย่างหน้าด้านๆนะฮะ <laughs> สภาพรถกู แม่งช้าจริงๆนะฮะ ช้ามาก อ้าว ไอ้นี่ ไหนวะ 40% แล้วเห็นไกลๆแล้วเข้าไปยึดฐานมันแบบหน้าด้านๆฮะ แล้วทั้งที่ไม่ได้ช่วยเขายิงเลย นะยิงช่วยไปหน่อยเดียวโห รถที่เป็นฉากก็ยังระเบิดนะฮะโอเครายละเอียดสวยดีนะ เอาละยิงกันตุบตับตุบตับแล้วมันเหลือ 15% แล้ว เฮ้ยมีอยู่อีก2ตัวว่ะ เอาว่ะไอ้2เอาว่ะ จัดแน่นอนฮะ โอ้โหบุ้มไปอีกหนึ่ง เหลือแค่2ตัวนะพวกมัน ได้เวลารุมแล้วฮะเดี๋ยวไม่สู้หมาหมูสู้ตายจ้า อย่างนี้จัดมา ยังอยู่อีกเหรอมาเต้ ไอ้ต้องขวาตายห่าไปยัง เอาเลยเว้ยเดี๋ยวไม่สู้หมาหมูบอกเลยว่ากูลุย มาเด้มาเด้เอ้ยยิงไปก่อนไม่โดนว่ารู้ยิงเอาสะใจ มาสิมาสัตว์บีบอย่างนี้บีบบีบ ชิมครีมจุ่มลูกกระสุนละงานเนี้ยมึง เอาเว้ยพวกเราโดนยิงว่ะอ้อมหลังว่ะเรียบร้อยโอ้โหพวกเราก็เรียบร้อยเหมือนกันหนึ่งฮะเย้ชนะหน้าด้านๆนะมาใครยิงออกมาเลยพี่ไม่กลัวแล้ว เอาบนแดดยิงซ้ำไอสัตว์ยิงศพก็ดีเอ้ยยิงศพก็เอา มาโถ แล้วมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะอยู่โน่นไปทำเตี่ยอะไรบนโน่น ลงมา ที่กูไม่เห็นเหรอคิดว่ากูไม่เห็นเหรอข้างบนน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เรียบร้อยไปแล้วฮะ โอ้โหเรียบร้อยสุดยอด เดี๋ยวไปสู้หมาหมูสู้ตายมันต้องอย่างนี้ฮะชนะ สองรอบเลยถึงกูจะตายแต่ครั้นี้ไม่ตายเว้ย
เยี่ยมไปเลย หน่วยเหนือขอแสดงความชื่นชมและแสดงความยินดีกับชัยชนะ5ของคุณ โอ้โห รู้สึกเป็นเกลียนฮะ
โอเคฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะ part นี้เรามาจากกัน soft ๆเบาๆนะฮะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะฮะสนุกอยากให้เพื่อนๆดูก็กดแชร์คลิปนี้เพื่อนๆดูได้นะฮะแล้วถ้าใครอยากเล่นเกมนี้เองนะลองเลยฮะลิงก์ด้านล่าง description มีแน่นอนนะฮะลองไปคลิกเป็นเล่นดูนะว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะฮะแล้วก็มาคอมเมนต์ให้ดูกันว่าสนุกไม่สนุกยังไงนะฮะแล้วแต่เนาะก็มาบอกความรู้สึกกันได้ในใต้คอมเมนต์นะฮะโอเคฮะเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายบานแจ้